ผีเนตรนภาจากชัตเตอร์กดติดวิญญาณเป็นอีกหนึ่งผีสาวที่ไปปรากฏตัวอยู่ในรูปถ่าย เพื่อส่งสารบอกบางสิ่งบางอย่างให้กับผู้ที่ได้พบเห็น เมื่อตายด้วยความแค้น วิญญาณของผีสาวยังคงผูกติดกับพวกคนชั่วที่ทำร้ายเธอ ผีเนตรตามเอาคืนพวกผู้ชายใจเลว มันสมควรได้รับการลงโทษ เธอไม่คิดจะไว้ชีวิตเดรัจฉานตนไหนทั้งสิ้น ถึงไม่ตายก็จะได้อยู่อย่างทรมานทรกรรมที่สุด โดยเฉพาะกับทันชายคนรักที่หักหลังเธอ ผีเนตรตามหลอกหลอนเขาเข้าไปปรากฏในภาพทุกภาพที่เขาถ่ายโผล่ให้เขาเห็นในทุกๆที่ที่เขาไป และที่สุดผีเนตรก็ตามล่าเขาด้วยความอาฆาตแค้น คนที่เธอทั้งรักทั้งเกลียดมากๆอย่างทันมันไม่สมควรตาย เขาสมควรที่จะได้อยู่ร่วมชีวิตกับเธอไปตลอดจนทุกลมหายใจ